วันนี้ยาหยีพาเที่ยวจะพามาที่ร้านอาหารเปิดใหม่ค่ะข้าวมาเร่นะคะ
คาซามาเร่เปิดใหม่ล่าสุดแค่แค่สามเดือนนะคะ
ตกแต่งดอกไม้สวยมากเลยนะคะ
โอ้ สวยจริง
ชอบดอกอันนี้มากเลย
ๆ อืม
โชว์โซน outdoor นะคะ
ค่ะ ไหนพาไปดูร้านสิ
นี่คือแคชเชียร์
อ่าที่ตรงต้อนรับนะครับ วิวสวยมากครับ ร้านใหญ่มาก full bar เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้สวยมาก ไหนพา
ก็เปิดได้ให้เยอะค่ะ
นี่คืออะไรคะ
นี่คือ indoor
เป็นโซน indoor ห้องแอร์เลยนะคะ
ข้างบนด้วยดิ
อืม
มีสองชั้น
สวยมากครับ
Indoor
สวยไหม
สวย ดูดีแล้วก็ที่นั่งอ่ะมันก็เป็นมีแบบ shelf อะ
อืมครับ
วางของ อร่อยมากเลยค่ะ ดูอาหารสิคะ
อาหารน่าทานมาก เครื่องดื่มแบบ สวยมากครับ อาหารแบบน่าทานสุดๆ
ราสเบอร์รี่ float ต้องเบิ้ลเลยค่ะ